สบายดีทุกคนสบายดีสุขุทุกคนสมองสุบอนเด้อพบพอกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสองน้องเดือน เมื่อนี้แม่น้องเดือนมาหาหน่อไม้พี่น้อง ได้หน่อ ได้สองหน่อ ได้สามหน่อ หน่อนี่พี่น้องเอ้ย ได้อ่อน หน่อไม้เฮา มันมานพี่น้องเอ้ยเมื่อนี่กัน มาคนเดียวพี่น้องเอ้ย มันแม่นว่าเห็นแต่สำนี่ได้พี่น้อง เห็นสี่หน่อแต่ว่าหน่อหนึ่งนะคะเอาบ่ได้เพราะแม่นว่าขี้โม่พี่น้องเมื่อใช้พอน้องเดือนมาทางเอา มันอยู่ตีบเนาะ อันนี้เฉพาะต้นที่เห็นง่ายตอนที่เห็นนะแม่น้องเดือนบ่ได้อันถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนที่ซับเพราะว่าเอามาคนเดียวบ่มีคนถ่ายให้จักสิถ่ายอย่างไรเนาะ แม่น้องเดือนก็สิมาปอกแกงให้สร้างกินกลางเว้นพี่น้องเอ้ย มาคนเดียวพี่น้องเลยโอ้ย สังเกตหัว ตื่นนอนมากะ ข้ามของเขาแล้วก็มาพี่น้องเอ้ยหนากับบ่ทันล่าง หัวกับบ่ทันวีหนาสด <laughs> ทั้งแหล่ทั้งเขียว นางเศร้าเมื่อยอยู่หัวยพี่น้องเอ้ย เมื่อยแห้ง ลอย ข้าวกับบ่ทันกินตื่นนอนมาข้างหมกข้าวไว้แล้วก็ฟ้าเอามาพี่น้องเอ้ย แล้วก็ใกล้สิเมื่อแหละ จะเมื่อยแล้วก็จักหน่อยก็สิเมื่อเนาะ น้ำก็บ่ได้ถือมา สบายดีเทื่อหนึ่งพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุงมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
หลังจากอัน แม่น้องเดือนมาแต่หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมากอะ พอจิถ่ายคลิปต้นปอกต้นย่างให้เบิ่งก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยแล่นซ้ายแล่นขวา ลูกก็สะอ มาถ่ายตอนกินเนาะพี่น้อง
แซ่บเลยพี่น้องไผ่แกงนี่น้องปุยหน้า
พ่อแม่
สุดยอดเลยเจ้ สุดยอดกับสุดยอดย้อนกระดูกอันย้อนซีนลายนี่ดอกปลาสร้างกับ
สบายดีพี่น้อง
บ่าวบุญเพ่งพี่น้อง
หลง เดี๋ยวมากินน้ำบ่
กินอะไร
ไปหากินนะคะ
อ่ะกินใช้จ้ะเสร็จอีกผ้าหนึ่งบ่
กินดีก็ได้
ก็แล้วว่าสร้างกินแต่สร้าง
กินดีก็ได้ แล้วแต่
กินยัง สร้างหรือบ่สร้างก็ได้
สร้างกินแต่สร้าง
อยากลูกมักแตงอีกแล้วเพิ่นน่ะ
ชงมือเจ้า
เจ๊อยากลูกมักแตงคือเขาอีกเลย มันเข้าคุกก็มันก็บ่ได้ดอกว่ามันโพดแล้ว
แกงหน่อไม้อาหารบ้านเฮาบ่ได้กินแต่เฮิงเลย
อัน พูดจากหนังหรือเก่าหรือหนังอะไรเนาะ
เออหนังนั่นแหละกัน
ภาษามุทนัดพี่น้องเอ้ยตีตะหมานนะภาษานักข่าวลำยอง ลำยองตอนเริ่มต้นใครเลยเนาะตอนจบยอมแล้ว ลูกไปทางไรเบิดเนาะ ช่างไม่
กินต่อพี่น้องเลย
เอาอันทิพเผาเอาเด้อ
ทำแม่พื้นเกาะ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยจนมีเปื่อยคอย
บวงพ่อที่แม่เจ้าตายนะ
อ๋อ
แกงน้ำใหม่สดๆเนาะอันนี้
แม่
บ่แม่นน้ำใหม่ดองน้ำใหม่สดเลย นั่งเงินกัน ริ้วไปหาแหละ ไอ้เงินว่าตัวเห็นน้ำใหม่ใหญ่อยู่ครัว
เอาเขาดิ
ไปโทษเจ้าหนึ่ง ไปแล้วก็เพียมัด
เดี๋ยวมันอยู่ไปทางเอามาจากโอ้
พี่ได้ออกพี่ได้
เอาไปกับทางนี้ฮะบอกหันหาไปหาแต่เก่าน่ะได้
เธอออกพี่ได้แต่เธอไปผู้เดียว
มัดหลัดอยู่พุ่น
อืม
นี่แหละอันหากล้วยนี่นะ
อืม
มันเคยมี
มันบอกมันไปทางแล้วนะ
แม่ได้ไปทางเอาหมดแล้วงานน่ะทางบ่ได้เขาบอกว่าเดือนทางค่ะ
ใหญ่บ่นะ
อยากเจอแพ้ง่ายคือ
จะโทรหาเอื้อยเลยบ่ได้ถือโทรศัพท์ เอื้อยไปส่งน้องจัน
เพิ่นซื้อกระตาบักไง
แต่ว่าเคยพ่อ
เพิ่งได้พูดและรุมไปแล้วทำ ยังเข่งเข่ง
หาเราไปหัดครัว
ไม่
ได้นอนหนึ่งมาค่ะ เป็นหนอนที่สองเอาบ่ได้ ตัดกันนะพี่หลังเฮือนอย่าสมเดียว ทางนั้นตัวโป้ง แต่ก้อนก็นอนหนึ่ง มันก็น้อยๆแล้วก็ฝังหัวแล้วก็นอนหนึ่ง
นี่จะหน่อเนาะ
ไปสามหน่อ
คนบ่ได้หาบ่
ก็หายุ่งหากับพวก
ส่วนมันจะหน่อจะหน่อแท้
หากับพวกจะยืนจะสุ่มไปแจ๊ะ
ลินห้าว่านมือซื่นนะครับ ไม่แฉะหนอน
เอิ้นไม่ใหญ่เนาะ
เนี่ยอยู่นั่งอยู่
มันทำอาหารเราอยู่
ไปมาลูก
มา
เพื่อเราเห็นยังอาหาร
แพงมามา แพงใช่ป่ะ
ลืมขวดสุกเล็ก
น้องดาวตื่นนอน สบายดีป่าลุงผู้เล็ก เห็นอยู่ ผู้ป่าลุงผู้ สบายดีป่าลุง น้องดาวตื่นแต่นอน
ยิ้มเห็นกอก น้ำตามันเหี่ยวก็ยิ้ม
อีหยังมันเนี่ย
อันก็อื่นเอ็นสนองประสร้างมากมาก
มากะกันมันพอยเพราะข้าอยู่
ประสร้างกับบุฮู้บ่ทันได้ครบ ถ้าแหลกก็หมักคือกันขอปั้นมาฉันพี่น้องซีมอีกยันพี่น้องได้ยินอ๋ออันแน่ว่าฉัน
ปันกันนะจื้อจ้ะ
<laughs> บ้าโถแกง มาเด้อลูกแกงมาไหม
มาลูกมา
ลูก
กล้องกล้องลูกกล้องลูก
มาพี่ลูกนั่ง
เข้ามาลูก
ล้างมือนะ
น้องจัน
น้ำจัน
นั่นแหละ
พาน้องไปล้างมือไป
แป๊บนึง
ไป
เท่าไหร่เนี่ย
อุ้ยมือน้องดีสะอาดกระโดดเพราะ
ตั้งเลยพ่อ
น้ำดี
ป้าโถเขาเจ้าเรา เจ้า
น้องเดือนมากินทีแล้วลูกอย่าไปสอพอ นี่เอากันเดียวมือ
เอามาโลด
กินข้าวแบบซาละวนพี่น้องเลย
เพื่อนเฮาเพื่อนเฮาเด็กหน่อยไล่กระดอก
มาลูกมา คุณเป็นหลังค่ะ แม่ค่ะ
เพื่อนเพิ่นมีน้ำเย็นตัวเองบ่ได้กินน้ำเย็นเพิ่งมากินหลุดตื่น
เป็นอย่างที่การหาย
การหายังตู้เย็นข่อยแลกขนมพี่น้อง
เออตู้เย็นตาย
บ่ได้ตายไผดับปลาสร้างบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยขึ้นไปยังศูนย์ตัวเองอยู่ ไผดับอีว่าตู้เย็นไปแลกขนม
แม่ทำกินเองไหมเอาไป
แลกขนมหัวบ่มีขนมไห่ใด
โอ้ยเพชร โอ้ยถ่ายบุแคนน้องเดือน
ล้างมือแล้วลูก
ไปล้างมือลูก
ล้างเบิดเลยนะ
เอามากินลูก เอามาสิ
มากินมา
เอามาหาพี่ลูกพี่
เอามา
อืม น่ากับบุเมื่อที่เขาลูก
เนี่ยเขากับแม่เขา
เขามา
สั่งกินน้ำรังอิ่มก่อนพี่น้อง เฮาซายกิน
แม่กินอยู่ตบ
ถ้วยที่สอง เกลี้ยงตับพี่น้อง
ปลาสร้างยังบ่ดอนพี่น้องแซ่บแห้งกินน้ำปากเวอร์ปากเวิร์ดเรียนที่ใช่
กินน้ำลูกน้ำร้านบ่คือพอกินอยู่
เห็นว่าหน่อยเนี่ยนี่นั่นยังบริยาได้นี่พี่น้องจะจนเกลี้ยง เอาลูกอะ เอายังเฮ้ย
เอาเงิน
แซ่บบ่ยาย
โอ้ยกระแทกอยู่หักกินหลายกับอะไรท้องบ่ทันดี
ท้องบ่ดีเนาะ
เจ็บท้อง
ปิดท้ายพี่น้องเอ้ย
นี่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 
อิ่มแอแหละเขาก็เกือบเบิด แซ่บแห้ง เด็กๆหมู่น้องเดือนพี่น้องน้องเดือนน้องแคนมาหลิน กินข้าวอิ่มพากันไปหลินต่อน้องดากับป้าโธ่โหถือเกือบใหญ่
บ่ได้กินหุงกินแกงหลายมื้อหลายวันมากินน้ำลาน
กินเลยแพะกระเพาะบ่ หน่อไม้ไข่แต่เป็นหน่อไม้สดไม่ใหญ่
ได้กินยังมันก็บ่แซ่บ
หน่อไม้สดก็ อย่ากินหลาย
เห็นเขากินโหลดก็มาเฮ็ดคือเขา พอปานนั้นละ
<laughs> ปากบ่แซ่บบ่ ถ้ารสอันถ้าแม่เพิ่นใส่อันน้ำมันอันใส่กระดูกงัวลาย กินแล้วเราติดอยู่ที่เพดานนี่ ลาเลยพี่น้อง คลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องกับสบายด
สบายดีพี่น้องไปีทุกหม่องทุกบอน มันอยู่ดีมีแห้ง